เอาล่ะคุณอาร์ต
ครับผม
เรากลับมากันอีกแล้วแล้วบอกเลยว่าใน part นี้จะเป็น part สุดท้าย และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรานั้นจะลุยกันเลยไป เอาล่ะคุณอาร์ตในวันนี้ครับเราจะมากันในด่านสุดท้ายนะฮะเรียกได้ว่าเป็น Order Temple เป็นในโหมดสงครามเรานั้นจะมาจบสงครามในครั้งนี้กัน แล้วในเมื่อมันเป็นด่านสุดท้ายเว้ยคุณอาร์ตเรานั้นนี่จะแบบว่าพิเศษกันนิดหนึ่งก็คือเรานั้นจะไปกันที่โหมด Rift Lord นะฮะก็คือโหมดที่ยากที่สุดในตอนนี้นั่นเองและต้องบอกเลยว่านะฮะเนื่องจากว่ามันเนี่ยอาจจะเป็น
อืม
part สุดท้ายของพวกเราแล้วผมนั้นเนี่ยจึงไปทำการนะฮะแอบเล่นมาก่อนเพื่อทำการปลดล็อกอาวุธทุกชิ้นขึ้นมา ตอนนี้เนี่ยต้องเรียกได้ว่านะผมได้ปลดล็อกสิ่งที่เรียกว่า crossbow มาซึ่งเป็นอาวุธคู่กายที่แบบว่าผมไปลองใช้แล้วมันเนี่ยถูกใจผมมากๆ
ผมอะมีคาถาแห่งอาเคนเว้ย
คุณอาร์ตได้ Arcane Staff มาใช่ไหมซึ่งมันสามารถร่ายเวทนะฮะเป็นแบบว่า drop Arcane Projectile เป็นแบบฝน Arcane ตกลงมานะฮะเป็นพื้นที่โดยรอบเอ้ยถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ
เออ เอาดาเวนวอร์ฮัมเมอร์มาเว้ย
เอาค้อนมาด้วยเหรอเฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจเดี๋ยวเราเนี่ยเนี่ยไปลองกันเลยดีกว่าฮะเอาละก่อนที่เราจะไปนะฮะเรามาดูซิโอ้โหศัตรูแต่ละตัวอย่างที่บอกไปฮะหน้าตาน่ากลัวมากๆเราจะต้องต่อกรกับมันให้ได้คุณอาร์ตพร้อมไหม
เออ พร้อมดิ
พร้อมก็ไปเลยไปแกอยู่ไหนซิกนัทฮะทำไมแกถึงส่งไอ้เด็กกระโปงนี่มาประจันหน้ากับฉันกันล่ะเนี่ยฮะ ให้ตายสิ เอาล่ะคุณอาร์ตนี่คือประการด่านสุดท้ายที่เรานั้นจะต้องต่อสู้กับเจ้าวอวิกมันนี่เรียกได้ว่าเขานั้นเนี่ยคือราชาแห่งห้วงมิติในตอนนี้
ครับผม อือฮึ อื
นี่คุณดู crossbow ผมอะจิ้ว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 โอ้ยิงอย่างรัวผมบอกเลย
ม ไหนยิงดิ อย่างไกลผมผมผมนี่คาถาผมก็ยิงด้วยเอาเด้เอาเด้เอาเด้
ไหนไหนคุณลองใช้พลังพิเศษให้ผมดูหน่อยสิ
นี่คือพลังพิเศษของคาถาปรุม
เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู
อ่าเป็นยังไงแล้วก่อ
่ เอาล่ะคุณอาร์ตก่อนที่เราจะไปโชว์ไปมากกว่านี้เรามาสำรวจสิสถานที่โดยรอบของเราเป็นไงบ้างเนี่ยฮะด้านหน้า
อืม
ภูเขาที่วอร์วิกอยู่ด้านซ้ายขวาของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าเจ้าพวกออร์คนั้นมันจะออกมาจากประตูมิติไว้คุณอาร์ตซึ่งผมบอกเลยว่าพวกเรานะเนี่ยกันจากตรงนี้ไม่ได้ฮะเรามาดูนี่
เออ อ่ะ
ด้านในตรงกลางตรงนี้แสดงว่ามันนั้นเนี่ยจะบุกทะลวงประตูซ้ายขวาตรงนี้มาคุณอาร์ตอืม
อ่าประตูซ้ายประตูขวาตรงนี้เลยใช่ไหม
ผมคิดว่าสิ่งที่เราต้องทำนะเว้ยคือการ
เออ
ปิดตรงนี้ไว้คุณอาร์ตนี่
อ่าล้อมกรอบใช่ไหม
อ่าช่วยกันช่วยกันคุณอาร์ตเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว
เออมามา
ปิดเลยปิดเลยปิดเลยคนละคนละรูคนละรูเลยคุณอาร์ตเนี่ย
มามาผมมาผมมา เออโอเคโอเคเอาเอาเก็บรูไหนไว้เนี่ยเราเราล้อมทุกรูไม่ได้นะ
เรานะเนี่ยจะเปิดนะเอ่อขวาร้ายซ้ายดีใช่ไหมขวาร้ายซ้ายดีโอเคคุณอาร์ตเราจะเปิดรูซ้ายไว้ตรงนี้
อ่าอ่า อ่ารูซ้ายนะ
นี่เลยคุณวางยาวมานี่เลยป๊อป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 ช่วยกันเอาละต่อไปเนี่ยเจ้าพวกออร์คเนี่ยเวลามันทะลวงเข้ามาใช่ไหมพอมันมาตรงนี้ปุ๊บมันเดินมาตรงนี้ไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะต้องเดินอ้อมมานี่
เออผม ผมวางผมวางยาว อ่า อ่า อ้อมมานี่นะ
อ้อมทะลุมาแถวๆนี้แหละแล้วก็จะเดินมาเพื่อเข้าตรงนี้ใช่ไหมเพื่อเข้าตรงนี้เนี่ยแสดงว่ามันนั้นเนี่ยจะต้องเลือกซ้ายขวาเฮ้ยเดี๋ยวนะ
อ่ามาแถวนี้ อ่าเข้าไม่ได้อีก เออ
ตรงนี้เอ้ยคุณอาร์ตตรงนี้เราต้องปิดตรงนี้เราต้องปิดเราจะปล่อยให้มันนะเนี่ยเดินเข้ามาไหมล่ะ
ยังไงดิ อ่าอ่า
อ่ะคุณจะปิดตรงนั้นใช่ไหมโอเคโอเค
อ่ะสรุปปิดตรงไหนคุณบอกสิคุณบอกผม
ได้เหมือนกันเออคุณต้องปิดตรงนี้สินี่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 
โอเคโอเคปิดตรงนี้นะ
ถ้าคุณปิดตรงนี้เนี่ยมันก็เดินเข้ามาสิ
อ่าเนี่ยอ่ะผมปิดฝั่งเนี้ยผมหมดแล้วตังค์อ่ะคุณต้องแปะอีกอันนึง
โอเค เมื่อเราปิดตรงนี้เสร็จปุ๊บคุณอาร์ตเรามาดูนี่เมื่อออกเนี่ยมันจะต้องเดินมาทางนี้ทางเดียวใช่ไหมทุกตัวเนี่ยมันจะแบบเดินอ้อมวนเวียนมาและมันจะต้องมาสิ้นสุดที่ตรงนี้ฮะคุณอาร์ต
อ่า นี่คือพื้นที่ป้อมปราการของเราอันแคบเล็กกระจิตริดนี่ใช่ไหม
บอกเลยว่าที่นี่คือห้องเชือดพวกออกเรานั้นจะเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้ให้กลายเป็นห้องเชือดพวกออกตามเดิมใช่เอาละผมตังหมดแล้ว
อ่า
let's go เอาละไปคุณอาร์ตมันมากันแล้ว
มันมาแล้ววะมันมาแล้วป่ะ
ไอ้วอวิกแกบังอาจส่งออกมาอย่างงั้นเหรอยิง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 
เออ
มันมาซ้ายขวาเนี่ยมันมาซ้ายขวาเดี๋ยวเรามาดูฮะเอ้ยไปดักโจมตีมันดิคุณไปโชว์พลังของคุณดิเนี่ยหน้าปราสาทนี่ตามผมมาคุณอาร์ต
ว่าไง อืม เออผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วนี่ตรงไหนเอาตรงไหนดี
มาดิ ตรงนี้เลยคุณอาร์ตพวกมันมาแล้วเอาสักหน่อยสิ
คุณนี้คุณเห็นคุณเห็นความโกงคุณอยากเห็นความโกงไหมดูดูดิดูดิ
ขอโชว์หน่อยเอออ่าอุ้ยเดี๋ยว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 
ดูดิเออ เหมือน ดูดูเหมือนใช้โปรอะมาอย่างโปรเห็นเปล่างงงงอะดิโอ้โอ้
โอ้ บ้านะพลังไม่มีหมดเอ้า ไหนโกงตรงไหนวะเนี่ยตายไปแล้ว ให้ตายซิ werewolf ก็มาแล้ว
เออเหมือนมานะ เหมือนมานาไม่มีหมดใช่ไหมผมใช้ขวดมานาเว้ยคอมโบ
คือ คือ อ๋ออันนี้เอาดิคุณคุณเอาขวดมานามาเพื่อแบบว่า combo กับคาถาของคุณเลยอย่างนั้นเหรอ
เออแบบเน้นเน้นเต็มเต็มคำผมบอกแค่นี้
เอาละเราต้องจัดการพวกมันนะเฮ้ยตัวไฟตัวไฟผมจัดการตัวไฟก่อน
ฟาด ฟาด ตัวไฟอยู่ไหน
นี่เด้เด้
ตัวไฟอยู่ไหน
ยิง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 เรียบร้อย
เออ
มันกลายเป็นตัวเพลิงยิงเพลิงก่อนอ่ะเรียบร้อยเฮ้ยหมาป่ามานี่
เออ เออ
headshot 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 headshot
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยคุณอาร์ตมันเดินอ้อมตามแผนมันเดินอ้อมตามแผนเฮ้ยเฮ้ยมันกระโดด
ตามแผนใช่ไหมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตีมันตีมันมันตีผมมึน
อะไรวะน่ะอะไรวะน่ะ
มึนเกินเฮ้ยเฮ้ยคุณนี้มันไปกับดักคุณหรือเปล่าวะเนี่ยใช่ไหมใช่
ไปแล้วไปเอ้ยคุณไปดูดิคุณไปดูผมหนีก่อน
โอ๊ยคุณนี้มันทะลุไปแล
มัน้ทะลุมาแล้วอีกกันล่ะ
ว ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ผมมาแล้วผมมาแล้ว ผมมาแล้ว
ช่วยหน่อยก่อ
จงแข็ง ช่วยกันเร็วคุณอาร์ต
เออสวย สวย
ยิงอยู่
สวย ป่าเออเออเออเอ้ยกะโหลกกะโหลกร่วงหุยมีกะโหลกตั้งแต่ต้นเกมเลยวะ
ผมฟอยมาแล้วเออยิงเข้าไปยิงเข้าไป ผมแช่แข็งมาแล้วด้วยคำสาปแห่งก้อนหิน
เออสวย อุ้ยอุ้ยเลือดผมเลือดผมหน้าผมแดงหมดแล้วเนี่ย
จงแข็ง เรียบร้อยเฮ้ยมันทะลุมาเยอะจังวะคุณอาร์ต
สวย เออ
อ่ะ
กับดักระวังน้อยเว้ยเออ
ก็มันไม่มีตังค์อ่ะเราเอาไปวางกำแพงกันหมด
คุณพี่แล้วมันมากันเยอะมากันไม่หยุดสุดอยู่เฮ้ยมันมีไอ้ตัวเหลืองๆนั่นเนี่ยคุณเห็นไหมคุณเห็นโอ้โอ้ไม่เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ไอตัวไฟมาอีกแล้วคุณอาร์ตตัวไฟมาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยรอให้ตัวไฟมาตรงนี้ทะลุเดี๋ยว
โอ้ยมันระเบิด
เดี๋ยวมันเออ
ไม่ทันแล้วคุณอาร์ตเออเออเดี๋ยวรอตัวไฟมันเดินทะลุมามันเดินทะลุมาเราค่อยตีมันจะได้ไม่ไม่พัง
ไม่ทันแล้วเหรอ เออทะลุมายอมยอมมันยอมมัน
barricade ของเรา
เออเอออย่าเพิ่งยิงหยุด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 ปล่อยมันปล่อยมันอยู่กัน
เอาเอาไอ้ม่วงก่อนเอาไอ้ม่วงก่อน
เออไอ้ม่วงไอ้ม่วงยิงไอ้ม่วงเออยิงยิงแบบความแม่นหน่อยดิ
ได้แล้วได้แล้วเอาเอาตัวไฟเหรอ
เอามาเอาล่วง <laughs> ล่วง
นี่ไงนี่เรียบร้อย
เออสวยแผนเราของโคตรดีของโคตรดี
มาเว้ยมาเว้ย ยิงเข้าไปยิงเข้าไปคุณอาร์ตดูเลือดคุณด้วยนะ
เออ ผมมาผมมานี่แน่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 
เออใช้พลังเวทเข้าไปไอ้พวกออร์คพวกนี้มันแพ้เวทเว้ย
เออโดนไปด
เออว่าไปผมลืมดูเลยว่าความสามารถไอ้ออร์คตัวใหม่ๆแต่ละโอ๊ย
ี โอ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้ตัวยิงปืนระเบิด
อุ้ยยิงยิงเฉียดหูไปเลย
นี่ไงรวบไปซะ คุณอาร์ตคุณดูเลือดคุณด้วย
เออผมผมจะไม่ตายทำสองคุณเฮ
เดี๋ยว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 ตัวเปียกมาไอ้ตัวเปียกมา
เฮ้ยล่วงไปดิล่วงไปแล้วล่วงไปแล้ว
เอาละเอาละ
อุ้ย คุณเฮ
อะไรอะไร
มันมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วเหรอ
มันมากันไม่หยุดเลยเออ
เดี๋ยว เอาไฟฟ้า
นึกว่าหมดเวฟแล้วเนี่ย
ไฟฟ้ามาช็อตแล้วก็เอาผีเสื้อมา เพื่อทำให้มันนั้นเนี่ยหลอนหลอนเอาละคุณอาร์ตปล่อยมันมาเรื่อยๆผมบอกเลยว่ามันเนี่ยเยอะอยู่แล้วเว้ยคุณอาร์ตเพราะว่ามันอันนี้ไอ้นี่ทะลุมายากยากเอ้ยมาปะวะ
เออ โอ้ย
เพราะว่ามันเนี่ยเป็นโหมดสงครามเว้ยคุณอาร์ตฉะนั้นเนี่ยมันมาแบบมหาศาลอย่างแน่นอน
เออ โอ้ย ได้เลย
พวกนี้ต้านไฟงั้นเหรออุ้ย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 ทะลุมาไหมทะลุมาไหมเจอพลังแบบ
เออ โดนนะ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 
คอสโบปืนกล เรียบร้อยคุณอาร์ต
โดนนะโดนนะโดนโดนฝนนะ
เหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวเฮ้ยจะว่าไปอ่ะ
โดนฝนนะ
คุณสังเกตไหมว่าพวกนี้มันถือโล่ด้วยเว้ยไอ้ออกกระจิ๋วเนี่ยไอ้ลูกกระจอกมันเนี่ย
เออ เฮ้ยมันถือโล่นี่คือมันกัน damage หนึ่งหนึ่งหนึ่งดอกแรกได้นะเว้ย
เออ คือในโหมด Rift Lord เนี่ยมันถือโล่นะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าอึดถึกทนขึ้นเอาละ ยิงเข้าไป
มันโหดหลายเกินมันโหดหลายเกิน
จะว่าไปพลังเวทคุณมันไม่ติดหลังคาเหรอวะฮะ
เออนั่นเลยดิเอ้ามันเป็นเวท
มันเลี่ยงมาจากบนฟาดฟ้า
มันเป็นเวทคุณนี้
อ๋อ อ๋อ โอเค
เออเออ
เอาล่ะเคลียร์
อย่าคิดเยอะมันเป็นเวท
อุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยขายผมขายผมขายพวกนี้ก่อนอ่ะตั้งใหม่ตั้งใหม่ตั้งใหม่มันจะพังไง
ขายทำไมอ่ะ อ๋อโอเคโอเคโอเค อ่า
เออมันเป็นการรีเลือดขั้นสุด
โอ้ยฉลาดมากเอาล่ะผมนั้นเนี่ยจะเอาเลื่อยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรทำไมทำไมมันสั่นวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 อีกแล้วอ่ะ
คุณอาร์ตตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกแล้ววะเฮ้ยคุณนี้มันมีทำไมมันมีเซอร์ไพรส์อีกแล้ววะ
ตรงนี้ มันจะทะลุกำแพง มันบอกว่าไอเดียเนี่ยมันใช้พลังงานนะของวอลวิกมันใช้พลังงานในการเปิดประตูมิติขึ้นมา
โอ้ my fuck god
เอาละยิงมันโอ้โห ไอ้นี่อุตส่าห์วางกับดักไว้ไม่เล่นตาม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันไม่เล่นตามกติกาคุณอาร์ต
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณอาร์ตใจเย็นคุณอาร์ตใช้พลังเวทเยอะเกินไปหรือเปล่ามันมาไม่เยอะขนาดนั้นหรอกมั้ง
เฮ้ยผมผมใช้ ผมใช้มานะผมใช้มานะ
อุ้ย มานาคุณอาร์ตแทบไม่ล้นเลยอะพลังแห่งขวดน้ำอย่างนั้นเหรอ
เออเนี่ยหมดละพลังขวดน้ำหมดละ
หมดแล้วคุณอาร์ตหมดแล้วหมดแล้ว
เออเราไปกันตรงนู้นต่อ
สบายเด้อไอเรานึกว่าจะยากมากกว่านี้เนี่ยผมวางกับดักเลื่อยไว้เลยมันเดินมาตรงนี้ใช่ป่ะ
เออ
มันก็อะโจอะโจอะโจโจเดี๋ยวผมเนี่ยจะวางพวกอืม
เออ
เอาเป็น อ่าทาแท็บทาแท็บไว้แถวนี้ดีกว่าผมคิดว่าน่ามีประโยชน์
เออทาแท็บ ทาแท็บ
จิ้ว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 
แต่ก่อนทาแท็บ เก็บไอ้พวกนี้ก่อนนี่ไอ้พวกนี้
เอาล่ะจัดการพวกมันเข้าไปคุณอาร์ตบอกเลยว่าพวกนี้ไม่คอรนามือพวกเราอยู่แล้วมีแต่พวกอ่อนๆ
ออก ออก เออ เออ
เดี๋ยวรอเนี่ยเจอตัวแปลกๆก็หมาป่าหมาป่า werewolf werewolf
เฮ้ย เสียงเหมือนหมาหอน เหมือน werewolf มา
นู่นมาจากประตูหน้าเรียกได้ว่ามาจาก warp ข้างหน้าหน้าปราสาทของเราจะว่าไปเนี่ยผมเนี่ยได้ไปแอบเอ่ออัปเกรดไอ้นี่มานี่ว่าผมลืมแบบ present เลยคุณอาร์ต
อัปเกรดอะไรมาพูดดิ
ผมนั้นเนี่ยไปเอานะฮะเรียกได้ว่าเป็น rapid ballista มาเป็น ballista สำหรับยิงเอ่อนอกปราสาทเว้ย
อ๋อ
เออเป็นบอลิสต้าขนาดยักษ์นะฮะเรียกได้ว่าเอาไว้ยิงพวกตัวใหญ่ๆที่แบบผมไม่ได้อัปเกรดมาเวลายิงเนี่ยมันจะติด
อุ๊ยอุ๊ยเจ็บเจ็บ
stun ด้วยเว้ย
เฮ้ยถามจริง
แล้วก็ผมนะเนี่ยไปแบบซื้ออัศวินมาตัวหนึ่งแล้วก็นักเวทมาอีกตัวหนึ่งโอ้โหเรียกได้ว่าโคตรโหดเหี้ยมอำมหิตแต่เดี๋ยวไว้เดี๋ยวเราไปหาจังหวะวางในอนาคตกันแล้วกันตอนนี้เนี่ย
อ๋อ ได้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 
เราป้องกันตรงนี้ให้รอดก่อนคุณอาร์ตอ่ะเดี๋ยวผมเอาเลื่อยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาทาแถบวางนี้แล้วเดี๋ยวเอาเลื่อยวางสองอันนี้ผมว่ารอดแล้วผมว่าเรารอดแล้วคุณอาร์ต
เออเราเอาให้รอดก่อนคุณนี้ อ่า อ่าผมเอา crossbow มาแอบวางไว้ให้แล้วเว้ยเอ้ยเขาเรียกนะ ballista auto ballista สินะเออใช่
อ่า เอาแล้วยิงมันเข้าไปนะอย่าให้มันรอดไปได้ไปได้ตัวเดียว
ไอไอพวกม่วงไอพวกม่วงต้องเจอ physical physical damage physical damage
เออ นี่คือ พลังค้อนคุณเหรอเอาล่ะเอายิงเข้าไปยิงเข้าไป
คุณให้ดูเออล่วง
อะไรให้ผมดูอะไรดูคุณตายเหรอ
<laughs> ยังไม่ทันถึง
บุกเข้ามาแล้ว
เฮ้ยนี่นี่
โอ้ย
นี่นี่ผมวิ่งไปผมวิ่งไปหาผมวิ่งไปผมวิ่งไป
โอ้โห barricade จะพัง barricade จะพัง
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บนะไอ้บ้า
เก็บเก็บแต้มเก็บแต้มเก็บแต้มกูได้แต้มเยอะได้แต้มเยอะ
คุณให้ดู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 สปิน
อะไร อุ้ยพลังค้อน
พลังหมุน
ดูเขามีความสุขนะเนี่ยอ่า
เออเออมานี
ยิงเข้าไปหมดยังวะ
่
ผมเอาเลื่อยวางนี่อีกสองอันแล้วก็เอาทาแถบวางตรงนี้ผมว่าผมพอแล้วผมพอแล้ว
เออ เออนี่คุณเฮเดี๋ยวเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอเวลานั่นเสร็จใช่ไหมเดี๋ยวเราจะวางไอ้เขาเรียกอะไรนะ
ตังค์ผมหมดแล้ว อะไร อ่าฮะ
barricade ใหม่เดี๋ยวพอเนี่ยหมดเซตนี้ปุ๊บรีบขาย
อ่า
barricade กันเลยพวกเราอ่ะ
อ่าได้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 
โอ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ตันโอ้ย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 
ยิงมันเข้าไปคุณอาร์ตยิงมันเข้าไป ยิงมันเข้าไปเอาคุณอาร์ตตายอีกแล้ว
อ่า โอ้โหคุณนี้ผมโดนตันตบว่ะ
ปัง ปังยิงมัน
เฮ้ยมันกำลังหมดแล้วคุณนี้เตรียมขายแล้วนะ
ปั๊บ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 เอาละหมดแล้วหมดยังวะหมดแล้ว
หมดตัวเฮ้ยขายเลย
ปั๊บปั๊บ เรียบร้อยผมขายแล้ว
ขายหมดเลยผมขายหมดเลย
ปึ๊บวางเข้าไปใหม่
หมดหมดเลยเดี๋ยว อ่ะแล้วคุณที่แย่งผมวางแล้วคุณจะเอาตังค์ที่ไหนวางกับดักพูดดิ
เอาละ ตังผมเหลือตังผมเหลือเอาละผมคิดว่านะตรงนี้เนี่ยเราน่าจะสามารถกันได้แบบพอสมควรแล้วอุ๊ยเดี๋ยวนะมันบุกมาประตูหลังคราวนี้
จริงเหรอ
คุณจะว่าไปเนี่ย ผมอยากจะลองใช้พลังอัศวินกับเอ่อนักเวทแล้วก็ไอ้ต้นต้นรังผึ้งของผมมากเลย แต่ตอนนี้เนี่ยไม่มีตังค์แค่นั้นเอง ระหว่างนี้คุณอาร์ตผมมาแอบดักยิงมาตรงนี้
เออ
เอาละคุณอาร์ตคุณอาร์ตเออ
ผมมาแล้วเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ผมมาดักเลยเออเอ ผมตาย
อะไรคุณมาทำอะไรเนี่ย
ผมตายผมโดนมันรุมน่ะ
<laughs>
เอาละผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วผมกลับมาแล้วคุณอาร์ตผมกลับมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย โดนโดนนะโดนนะ
เมื่อกี้
โดนนะโดนนะ
เมื่อกี้ผมไปดักยิงพวกมันมาตอนนี้ผมกลับมาแล้วคุณอาร์ต เอาวะพลังเวทของเขา
คุณกลับมาคุณก็เห็นผล
พลังเวทของเขามันสุดยอดมากเอาละผมจัดการนักธนูละ
เออ <laughs>
วู้ ไอ้พวกนี้ไม่ครณามือพวกเราอุ้ยทำไมมันมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยวะคุณอาร์ต
โดนนะโดนนะ เออ
จะว่าไปเนี่ยนะ
ครับ
ทำไมนะทำไมเราถึงวางอัศวินในปราสาทไม่ได้ว่าถ้าวางได้แล้วผมบอกเลยว่าเราเนี่ยจะมีแบบอัศวินออกมาเพื่อต่อสู้กับพวกมัน
ไอ้พวกนั้นมันเน้นวางบนพื้นดินนะคุณนี้แบบดินจริงๆอ่ะไม่ใช่พื้นอิฐ
เออ เอาละ ไอตัวไฟนี่ไอตัวไฟนี่เอาละปึ๊บแข็งแข็งยิงระเบิดเอาละมาแล้ว
อุ้ยกะโหลก อุ้ยเราเจอกะโหลกสองอันนะคุณนี้
เก็บไว้เลยคุณอาร์เรานะเนี่ยจะได้เอาไปอัปเกรดในอนาคตปึ๊บมาแล้วผมมาแล้วผมกลับมาตรงนี้แล้ว
เออเออ อัปเกรดอัปเกรดอะไรด่านสุดท้ายแล้วอัปเกรดอะไรอีกพูดสิ
เผื่อเผื่อไว้เผื่อไว้ในอนาคตอ่ะ
เออ
เอาละตอนนี้ผมคิดว่าผมนะเนี่ยจะเก็บตังค์แล้วเดี๋ยวเรานะเนี่ยจะไปสร้างของนอกปราสาทกันบ้างเว้ยคุณอาร์ตผมคิดว่าเท่านี้เนี่ยเราน่าจะสามารถแบบป้องกันได้พอสมควรแล้วมั้งมั้งนะ
ได้ได้ เออได้ได้
อ่ะอ่ะเอาทาแท็บไปอีกหนึ่งแล้วกันแล้วก็อ่ะอันนี้อีกอันหนึ่ง
สรุป สรุปเราเราเราออก
พอละ
เราออกไปตั้งข้าวตั้งของข้างนอกเต็มที่เลยสรุปข้างในหลุดไปหานะ
เฮ้ย เฮ้ยคุณอาร์ตเมื่อกี้มันตัวแปลกๆป่ะน่ะ
ฮะตัวไหน
เมื่อกี้ Mountain Troll เว้ยมันเป็น troll ที่แบบพิเศษกว่าเดิมเออผมไม่รู้ว่ามันเก่งแค่ไหนอะแต่เราจัดการมันไปอย่างรวดเร็วเลยล่ะ
มาเมาเทนเหรอ อ่างั้นก็มันก็แสดงว่ามันไม่เก่งอะเนี่ย
เออถูกต้องถูกต้องไม่มีอะไรเก่งกว่าพวกเราแล้วคุณอาร์ตเราสามารถจัดการมันได้ไอ้นักธนูพวกนี้
เฮ้ยธนูโอ้โหนะธนู
หมดแล้วหมดแล้ว สองพันหกเหรอสองพันหกผมสามารถตั้งต้นไม้ได้เว้ยคุณอาร์ตเดี๋ยวผมไปตั้งต้นไม้ก่อนตามมาต้นไม้ต้นนี้จะสร้างความรำคาญให้แก่เจ้าพวกฮอกได้เป็นอย่างดีเดี๋ยวคุณดูนะเดี๋ยวคุณดู
ไอ้พวกอันนี้นะ ตั้งปิดทางเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยพื้นมันสั่นๆเอ้ย
เออ
เอาละ
เฮ้ย
พื้น
ข้างหน้าอ้าว
ต้นไม้ที่จะปล่อยรังผึ้งออกไปเพื่อรบกวนเจ้าพวกออกมัน
อ๋อของโคตรเจ
แต่บอกเลยว่า วอลวิกเนี่ยมันเปิดประตูมิติได้แบบผิดพลาดมากถ้ามันไปเปิดข้างในนะเราหายนะแล้ว แต่ต้องบอกว่าโชคดีมันมาเปิดข้างนอกจะว่าไปเนี่ยผมจะไปตั้งมันทำไมวะเนี่ยฮะดูไม่ค่อยมีประโยชน์เลยนะผมเดี๋ยวรอบหน้าอุ๊ยโอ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 ๊ยจะตาย
เออ อะไรอะไรอะไร
ผมไปรีเลือดแป๊บนึงเดี๋ยวมา
ได้เลยได้เลยโอ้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 ย ไอเออ
เอาละ เอาละอุ้ยคุณอาร์ตผมเจอแล้ว Mountain Troll เป็น troll ภูเขาเป็น
คุณเจอมอเทนโทอีกแล้วเหรอ
troll ภูเขาที่น่าจะเก่งกาจกว่า troll ธรรมดา
อืม
แต่นี่ไงมันอยู่นี่ยิงมันปัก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 โอ้ย
ไม่เคยหวั่น
โอ้ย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 
ไม่เคยหวั่นนี่ไงไม่เคยหวั่นเคยหวั่นที่ไหนเคยหวั่นที่ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันมีนักธนูยิงระเบิดมันยิงใส่ผมว่ะ
เคยหวั่นที่ไหน เอ้ย
ไปไหนแล้ววะ
จะเหิมเกิมเกินมาแล้วนะ
เฮ้ยนี่ไง Mountain Troll อีกตัวละผมพยายามยิงให้โดน headshot เขาบอกว่า
โอ้ยไฟไฟ
crossbow เนี่ยไหนไหน โอ้โหกี่ตัวน่ะ
ไฟ โอ้ย ไฟไฟมานี่ดิมานี่ดิ
ละไม่ต้องห่วงผมแช่แข็งมาแล้วผมสาบมาแล้ว
มานี่ดิ มานี่ดิ มานี่ดิ
นี่ไงเฮ้ยเฮ้ยมันเขย่าอีกแล้วมันเขย่าอีกแล้วนะ
ตีไฟ ตีไฟเออเขย่าไปไหนอะเขย่าเกิดไหนอีกอะ
เดี๋ยวนะผมไปเช็คก่อน โอ้มันมาเกิดตรงนี้เว้ยมันเกิดนั่นนั่นโอ้ตรงที่แบบ
อุ้ย
ป้อมปราการตรงนี้
คุณไปแอบตั้งอะไรไว้ตรงป้อมปราการนั้นหรือเปล่าล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ตั้งอะดิแต่เดี๋ยวผมจะตั้งในอนาคตเดี๋ยวผมว่าจะมาตั้งกองทัพนักธนูแต่ตอนนี้น่าจะไม่
อ่าคอยสบายใจ
work เพราะว่านักธนูผมเนี่ยน่าจะไม่รอดว่ะถ้ามาตั้ง
เออคุณนี้คุณโดนสอยแน่บอกเลย
ฉะนั้นฉะนั้น เดี๋ยวผมนะเนี่ย ผมเก็บตังค์ได้สามพันแล้วคุณอาร์ตเดี๋ยวผมนะเนี่ยเตรียมเอ้ยกำแพงจะแตกแล้วว่ะ
เออใช่เมื่อกี้ตัวไฟมันทะลุไปได้อะ
ให้ตายสิ เอาละคุณอาร์ตเตรียมเลยเตรียมเลยเขาบอกว่าอะไรอ่ะ
มาทิ้งเวท
เออเมื่อกี้เหมือนมันพูดถึงมี Cyclops Mage นะแล้วมันเนี่ยต้านทานพลังเวทไว้คุณอาร์ต
ฮะ อ่า
เออ
ไม่เคยหวั่นผมเจอผมเจอค้อนกับนักธนูของผมก่อน
แต่ อ๋อเออโอเค
เออ
เรานะเนี่ยมีอะไรมาต้านพวกมันไหมอ้อ
คุณมีคุณมี barricade เอ้ยไม่ใช่คุณไม่ได้มีเฮ้ยไม่เป็นไรผมยังอยู่
ผมตายผมตาย นี่ไงผมเจอแล้วนี่ Cyclops Mage Cyclops Mage นี่ไง Cyclops Mage เนี่ยมันแพ้การโจมตีแบบ
อยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ย
physical เว้ย
เฮ้ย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 เวทมันในนี่เวทมันแบบ
ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงผมฆ่ามาแล้วผมฆ่ามาแล้วคุณอาร์ต
เวทมัน เวทมันแบบล็อกเลยอ่ะ
เอาละ ล็อกเป้าเลยเหรอ
เออ
แบบเรียกได้ว่าเป็น homing homing missile
เออวิ่งไปไหนก็คือโดนอ่ะ
เอาละผมมาแล้ว เดี๋ยวนะตอนนี้ฮะผมเนี่ยผมได้อัศวินแล้วคุณอาร์ต
เอารออะไรเราต้องไปตั้งแล้ววะ
เอาละ อัศวินมาแล้วคุณมีตังค์ไหมคุณอาร์ต
ไหนคุณชู
คุณอยู่ไหน
มี
นี่คุณมาด้านหน้าตรงนี้นี่นี่ตรงผมนี่
อ๋อมาละมาละ
ผมขอแบบอัศวินสักตัวสองตัวดิเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาอัศวินมาต่อสู้พวกมัน
นี่เลยนี่นี่ผมให้สองเลยว่ะ
เอ อ อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 มัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันทะลุมาข้างหลัง ผมเนี่ยจะให้อัศวินโชว์ความสามารถตรงหน่อยไม่เป็นไรคุณอาร์ตมาเราตั้งรับตรงนี้แหละแล้วเดี๋ยวมาดูว่าอัศวินจะมาช่วยเราเปล่า
ยืนนิ่งใช่
หุยพวกกระจอกคุณอาร์ตเป็นแบบไอตัวโม่หมดแล้วหมดแล้วเฮ้ยอัศวินวิ่งออกไปแล้วไปดูไปดูไปดู
เอ้ยมันลุกมันมันยืนมันมันมันวิ่งแล้วว่ะเอ้ยบ้าแล้วเออเออ
อัศวิน combo กับเนี่ยเรียกว่ารังผึ้งเว้ยมาดิช่วยอันช่วยกันอย่าให้มันรอดไปได้
เออ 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 เออช่วยกันช่วยกันช่วยกันหน่อยวะ
นี่ไง
ช่วยกันหน่อยวะเฮ้ย
ก็มาดิ
นายปราสาทมันจะเอาเอ้ยนายปราสาทเฮ้ย
ปล่อยมันปล่อยมันเดี๋ยวมันเจอกับดักเรามันก็แบบหงอแล้วนะ
โอเค
เอาไอ้ Mountain Troll พวกนี้ลงไปดิ
โอเค ก็มาดิ เจอฝนเจอฝนนี่ไงนี่ไง
ปิ้ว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  เฮ้ยอัศวินเราตายหมดแล้วปะเนี่ย
นี่ไง เฮ้ยถามจริง
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่อัศวินสู้อยู่เฮ้ยคุณอาร์ต
เหลือหนึ่งนะ
ผมว่าเราต้องกลับไปดูกับดักสักหน่อยแล้วว่าปล่อยพี่อัศวินเข้าไปเฮ้ยคุณอาร์ตมันจะหลุดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้มันหลุดแล้วด้วย
หลุดแล้วคุณอาร์ตหลุดแล้วสาบก่อนสาบก่อน
โดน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 
แกจะไม่มีทางหลุดรอดไปได้แม้แต่ตัวเดียวเดี๋ยวนะอะไรอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวคุณอาร์ตมันไปเกิดตรงกลางป่ะน่ะ
เออตรงกลางคนนี้
เฮ้ยฟอสก่อนฟอสเออเอาเอาผมไปเช็คก่อนผมไปเช็คก่อน
คนนี้ไปเร็ว
ผมมาแล้ว
เช็คเร็ว
เดี๋ยวนะ
รอดไหมรอดไม่รอด
อ๋อ รอดคุณอาร์ตรอดมันอยู่นอก
อ๋อ
barricade ของเรา
อ๋อสบายใจ
สบายสบายสบาย
สบายใจก่อ
เรามาตั้งรับตรงนี้ให้ได้ก่อน เนี่ยตรงนี้แหละตรงนี้เนี่ยตัวไฟมาอีกแล้ว ปึ๊บ
โดนนะโดนนะตัวไฟอ่ะโดนนะ
เอาเอาเอาตัวไฟก่อนเอาตัวไฟก่อน เออเอาเรียบร้อยไฟเคลียร์
โดนนะตัวไฟอ่ะ
โอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน
โอ้เออ
เดี๋ยวนะบนฝ้าเพดานผมนี่อะไรเนี่ย auto ballista อย่างงั้นเหรอ
เออ
มหาศาลมากมายขนาดนี้พวกออกมันไม่มีทางผ่านไปได้อยู่แล้วเอาล่ะจัดการมันคุณอาร์ต
เนี่ยผมจัดอยู่ผมจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบปิ๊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 บเลยเฮ้ยมาเทนโท
เฮ้ย ไอ อัศวินของเรามันตายหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าเฮ้ยยังอยู่ยังอยู่มัน
<laughs> โอ้ยโอ้ย โอ้ยมันเจ็บนะไอ้บ้าโอ้
นี่มันมันกำลังยืนเฝ้ายามอยู่เว้ยคุณอาร์ต
โอ้โอ้
มันกำลังยืนแบบ regen เลือดของมันเพื่อเฝ้ายามอยู่
โอ้มันมีการกลับไปยืน
เฮ้ย
regen นะอุ้ย
คุณอาร์ตมันมี ability ด้วยเว้ยเรียกได้ว่าท่าของมันเนี่ยจะแบบ
ยังไงวะ
เรียกดาบสายฟ้าลงมาปักไว้บนพื้นแล้วก็ทำ damage เป็นหมู่คณะ
อุ้ย
ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากถ้ามีสักร้อยตัวน่ามีประโยชน์กับเรา
เฮ้ยแล้วเอาตังค์ที่ไหนไปวางอ่ะร้อยตัว
นั่นน่ะเซ่เอาว่าตอนนี้จัดการพวกมันก่อน เฮ้ยผมเก็บตังค์ได้เพิ่มแล้วเดี๋ยวผมน่าจะ เอานักเวทนักเวท
เออนักเวทเอานักเวทหน่อยวะ
เออ เดี๋ยวเราเอานักเวทสักหน่อยดีกว่าผมนะเนี่ยจะเอานักเวทนะเฮ้ยนี่ไงมันกำลังสู้อยู่เดี๋ยวผมเอานักเวทมาแบบแอบซุ่มตรงนี้ดีกว่า
เฮ้ย มันลุมถึงกันอยู่อ่ะนี่ไงลุมถึงเหรอลุมถึงเหรอลุมถึงลุมถึงลุม
เออ เอาละนักเวทลงมานี่คุณอาร์ตเอานักเวทขึ้นมาวางไว้ตรงนี้เว้ยแล้วมันจะแบบโจมตีลงไปด้านล่าง
อ๋อมันตีระยะไกลได้ถูกไหม
เออนักโอ๊ยโดนตันโอ๊ยหูตีเขาแรง แช่แข็งมันก่อนเฮ้ยเฮ้ยคุณอาร์ตมันจะหลุดป่ะน่ะมันจะหลุดป่ะน่ะ
ไหนไหนหลุดอะไรข้างหลังอะเฮ้ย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 ไม่ได้นะโก
ตรงกับดักของเราน่ะ เออไปดูดิ แต่ที่ดูเนี่ยนะเหมือนว่าจะไม่หลุดเว้ยคุณอาร์ตเดี๋ยวอันสุดท้ายเนี่ย
โหมานาบานเลย
อันสุดท้ายผมจะเก็บตังค์ซื้อนะฮะ Ballista Rapid Ballista เพื่อเอาไว้ดักยิงพวกมันเว้ยเดี๋ยวมันดู
อ่า สักหน่อย
เออ ยิงมันเข้าไปคุณอาร์ตยิงมันเข้าไป วู้
นี่เลยนี่เลยเจอเจอผม
พวกแกจะไม่มีทางรอดพวกแกบุกปราสาทของข้าพวกแกรอดไปไม่ได้หรอกนะข้าจะไม่ปล่อยแกไปแม้แต่ตัวเดียวเฮ้ยเดี๋ยวตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยคุณอาร์ตตัวอะไรวะเนี่ยอ่ะ
เออ นั่นน่ะดิมันมีไฟไฟอยู่ตรงเกาะมันด้วยมันเฟี้ยวมากเลยอ่ะเรา
เออ ไฟเฟรน Overlord อย่างนั้นเหรอ
แต่
ยิงมันเน่ยิงมันเน่
เฮ้ยแต่ว่า มันแพ้เลเซอร์คุณนี้นะเมื่อกี้โดนเลเซอร์
ไหนเลเซอร์
ล่วงเลย
เลเซอร์อันไหนวะคุณอาร์ตไหนผม
เลเซอร์กับดักไง
อ๋อกับดักสายฟ้าของผมอย่างนั้นน่ะเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นเลเซอร์เป็นสายฟ้าป่ะสรุป
เอาละ หมดแล้วหมดแล้ว wave ต่อไปคุณอาร์ตเรียกว่าเฮ้ยผมได้ผมได้แล้วผมได้
อ่าเราเราลืม เรา
auto ballista แล้วไม่ใช่สิต้องบอกว่าเป็น rapid ballista ผมเอามาตั้งตรงนี้ด้วยดีกว่า
ตั้งไหนดีวะคนนี้
นี่เลยคุณอาร์ตผมจะตั้งตรงนี้ผมจะเอาไว้ยิงไอ้วอลวิกมัน
ไหนโชว์ step ดิ
ไอ้วอลวิกแป้ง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 ไม่ได้มีประโยชน์เลยนี่นี่นี่ยิงดักตรงนี้ดีกว่า
โชว์ดิ ยิงมาเลย เพื่อ เพื่อ เพื่ออะไร
ติดว่ะ
ระหว่างนี้
เฮ้ยเดี๋ยวผมหันไปยิงตัวด้านหลังเลยอ่ะนี่คุณอาร์ต
แล้ว เออ
มุมนี้
มุมไหนเอ้ยเออเอาว่ะ
เออเดี๋ยวผมยิงข้ามไปเลยนะพอมันเดินผ่านมาอะไรอ่ะเดี๋ยวนะ
สวยสวย เออเออเดี๋ยว ผมเฮ้ย้
เอาแล ว
ความไหน
ไม่ต้องห่วงคุณอาร์ต มันวาร์ปนอกไอ้นี่ของเราเว้ย
เฮ้ยมันวับไปทิศคุณฮิเลยว่ะ
มันใกล้เดี๋ยวมันเดินผ่านเนี่ยเดี๋ยวคุณอาร์ตคุณดูนะมันเดินผ่านนะผมซัดโป้ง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 แตกกระจุยมาแล้วมาแล้ว
ฮะ โป้งนะโป้งโป้งโป้งนะ
ตัวใหญ่อ่ะอุ้ยนี่เป็นไงผมเนี่ยอัปเกรดยิง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
stun มาบอกเลยว่าไม่มีทางรอด
เฮ้ยเอาเรื่องเกินว่ะ
แล้วมันยิงทะลุด้วยมันแบบโดนพร้อมกันสองสามตัว
เนี่ย
เออเอาละล่วงไปแล้วหนึ่ง นี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยผมว่านะมันมันแรงอยู่นะคุณอาร์ตเนี่ย
สวยดิ
ตีตัวละทีตัวละทีเลยนะยกเว้นตัวใหญ่เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเปิดอีกแล้ววะน่ะ
ประตูมันเปิดตรงไหนเนี่ย
คุณเช็คดิคุณเช็คเดี๋ยวผมยิงตัวไฟก่อน
มันอยู่มันอยู่ขอบนอกมันอยู่ขอบนอกไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
เออ เอาละจัดการได้นะมันคงไม่ผ่านกับดักไปใช่ไหมถ้ามันผ่านบอกแล้วนี่โอ้โหผมนี่ตอดแบบตัดกำลังพวกมันอยู่
เออ ถึงแม้คุณจะมี Rapid Ballista ผมก็มี Auto Ballista อันเล็กคอยช่วยสนับสนุนคุณให้เสมอเสมอไป
ด้วยพลังแบบราปิด เป็นไง เออคุณใช้อันนั้นไปก่อน เออเดี๋ยวผมช่วยยิงเนี่ยบอกเลยว่ามันจะไม่มีทางผ่านเข้าไปในแบบว่าจุดศูนย์กลางมันเนี่ยจะผ่านจุดศูนย์กลางของเราไปไม่ได้อย่างแน่นอนคุณอาร์ตนี่ซัดมันเข้าไป
เออ สวยสวย เออเออ
อุ้ย อุ้ยหมดเกลี้ยงเอาละยิงตรงนี้ดิยิงตรงนี้ดิ
เออเอาเรื่องเกิน
นี่โป๊ะป้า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 
ไฟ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 
เรียบร้อยผมพอแล้วเอ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนไอ้พวกนั้นมันฮิวได้ยังไงไม่รู้อ่ะคุณอาร์ต
อุ้ย ไอ้พวกไหนวะคุณนี้
ฮะ ผมว่ามันจะต้องมีไอ้ตัวจอมเวทฮิวมาแน่เลย
อีกแล้วอ่ะ
เอาละคุณอาร์ตผมแล้วเนี่ยจะเอากองทัพของผมมาเพิ่มแล้ว ผมมีความรู้สึกว่ามันแบบน้อยเกินไปเอานักเวทมานักเวทนักเวท
จัดไป เฮ้ย วะเฮ้ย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 
อะไร
เกิดตรงไหนวะน่ะ
นี่นี่ข้างนอกข้างนอกที่เดิมที่เดิม
อ่าสบายใจสบายใจ
เดี๋ยวผมเก็บตังค์ก่อนผมเอานักเวทออกมาเพื่อช่วยแบบต้านต้านกำลังพวกมัน ผมมาแล้วผมมาลงกับดักแล้ว
เออเออ
จงแช่แข็งเอาปิ้วเรียบร้อยตามมาแล้วอุ้ยอะไรวะอุ้ย
นี่แหละนั่นแหละมันมันยิงแบบ auto เลย
โอ้ ไอ ไอ Cyclops Cyclops Mage คุณอาร์ต
มันเป็นแบบเนี่ย homing missile homing missile ของจริง
Cyclops Mage ผมจัดการมาได้แล้วผมจัดการมาได้แล้วไอ้ที่มันโอ้มันจะผ่านกับดักเรามา
มันไม่ผ่านหรอกคุณฮิดูนี่
เออเอาเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยคุณอาร์ตอย่าให้มันผ่านมาได้
เออเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเออ
ทำไมมันเยอะจังวะ คุณคุณอาร์ต บางทีคุณก็ต้องระวังตัวคุณบ้างนะ
ผมระวังแล้วคุณฮิ
เอาละ
มันไม่ไหวจริงว่ะ
ว่านะ เราต้องมีแบบอะไรมาต้านทานมันสักหน่อยละเพิ่มสักหน่อยแล้วผมว่าไม่งั้นเนี่ยน่าจะเอาไม่อยู่วะปั๊บปั๊บ
เออ เอ้ยไม่ต้องกลัวนี่ไงเรา
ผีทรงผีเสื้อ แสบตาเหลือเกิน
เออ
แสบตาเหลือเกินคุณอาร์ต มันแสบตามันจ้าซะเหลือเกินเอาละ
เออเออ
สามันสามโอ้ยโอ้ยโอ้ย barricade พังไปแล้ว
อุ้ยเจอกระโหลกแล้วอุ้ยเราเก็บกระโหลกได้สามอันแล้วนะเนี่ยคุณนี้
barricade ระเบิดไปแล้วคุณอาร์ต barricade barricade ระเบิดไปแล้ว
เออผมควงผมควงอยู่นี่ผมช่วย
คุณอาร์ตคุณจัดการตรงนี้ไปนะเดี๋ยวผมนะเนี่ยผมว่าผมต้องไปขึ้น
ช่วยควง นี่ไงผมควง ผมควง
ballista เพื่อช่วยยิงแล้วมันเยอะมาก
เออผมควงอยู่นี่ไม่ต้องกลัวสิ่งใด
มาแล้วผมมาแล้วจริงๆน่าจะเอาแบบ boom barrel launcher มาว่ะ
เออ
น่าจะยิงได้แบบสะใจแต่ไม่ต้องห่วงไอ้นี่เนี่ยผมเอามาเพื่อเตรียมที่จะสู้กับบอสผมไม่รู้ว่าในด่านนี้จะมีไหมเอ้าคุณอาร์ต
เออ เออ
เฮ้ยจะหลุดไหมน่ะ
คุณที่ ผมโดน homing อ่ะ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมมาแก้แค้นคุณอาร์ตคุณต้องอย่าให้มันหลุดมาได้แม้แต่ตัวเดียวนะ
มันกำลังจะหลุดหรือเปล่าวะน่ะ
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
ไม่มีอะไม่มีหลุดใช่ไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่มีหลุดไม่มีหลุดไหนวะตัวไหนมันยิงเพื่อนผมวะฮะ
เฮ้ย เออ เออจัดการให้หน่อย
ตัวไหนมันฆ่าคุณอาร์ตวะ
เอาหน่อย เอาหน่อย เออ เอาหน่อยวะ
ตังเหลือไว้ตังเหลือผมเอาสายฟ้าแปะข้างบนฝ้าเพดานสักหน่อยดีกว่า
เออสวยสวย
เผื่อมันแบบหลุดเข้ามาได้โดนไฟช็อต
เออ เออ
พวกนี้มันยิ่งแพ้เวทอยู่
โดนนะ โดนนะบอกมันโดนนะ
สาบมัน
นี่นี่
เออโอ้โห
นี่ นี่ <laughs>
บนฝ้าเพดานเต็มไปด้วยแบบ auto ballista ตัวไหนมันจะผ่านมาได้วะเนี่ยคุณอานะ
เออ ไม่มีหรอกคุณจงแสบตากันให้หมดทั้ง
ป้าบ
monster ทั้งพวกเราเองนี่แหละ
ตาผมจะบอดแล้ว เอาเลยยิงมันเข้าไปคุณอาร์ตยิงมันเข้าไป
<laughs> นี่ไง นี่ไง
Mountain Troll เหรอฮะ Mountain Troll เหรออุ้ยคุณอาร์ต
เออเออเออมาเล่นโทนคุณดูไหนคุณนี่อาการเป็นยังไงเนี่ย
นักดาบของเราสู้เนี่ยแบบเพลินๆมากเลยนะ
ยังอยู่ เพลินเกิน
อ่ะ เพิ่มอีกตัวหนึ่งนี่มาดิเออเข้ามาดิ
ผมว่า เขาก็เพลินเกินปะวะ
โอ้นี่พลังสายฟ้าเขาใช้พลังสายฟ้าอ่ะลุมตีมันเออลุมตีมันเออ
เออ
เฉียบ เฮ้ยเอา
เอา
เอา
เอาอะไรอะ
ทำไมซิกนัททำไม เสียงวอลวิกนะเสียงวอลวิก
เฮ้ยมันมันระเบิดว่ะเฮ้ย
อ้า แสบตา
อะไรวะเนี้ย
เมื่อกี้มัน Final Wave ป่าวะคุณอาร์ตผมลืมดู
เออว่ะเล่นจนลืมหมดแล้วเนี่ยว่า final หรือเปล่า
เฮ้ย ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาเคยเป็นเด็กแต่เขานั้นได้เรียนรู้เพิ่มเติมมาและตอนนี้
เออ
พวกเขานั้นก็ได้กลายเป็นโวเมต เฮ้ยคุณอาร์ต
อืม
ไอ้นี่มันแม็กซ์นี่หว่า
นะแม็กเออ
เออ เฮ้ยว่าไงเจอเจอสักทีเออไม่รู้อ่ะแต่เนี่ยเหมือนว่าเขาโดนจับไปปะเนี่ย
เอ้าแล้วโดนล็อก โดนล็อกคอไปเลยอ่ะ
ท่านผู้กล้าโอ้ท่านผู้กล้าแม็ก
นั่นเลย
และในที่สุดซีรีส์ของเราก็จบเป็นที่เรียบร้อยคุณอาร์ต
แม็ก เออแม็กซ์วิลเลียนไหมล่ะ
เออเรียกได้ว่าสุดท้ายนะฮะเราก็ได้ช่วยฮีโร่กลับมานั่นเองอะเอาล่ะไหนดูซิเราได้มาทั้งหมดนะฮะห้ากะโหลกนะเรียกได้ว่าแบบคุ้มๆเดี๋ยวนะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหกกะโหลกไว้คุณอาร์ตถือว่าได้มาเยอะเอาเรื่องอยู่เอาล่ะคุณอาร์ตก็เรียกได้ว่านะฮะเราก็เล่นมาจบทั้งหมดเนี่ยสิบแปดด่านเป็นที่เรียบร้อยและแถมด่านสุดท้ายเนี่ยเราเล่นกันแบบ
เออเออ
Rift Lord นะฮะก็คือแบบว่ายากที่สุดด้วยนะฮะก็คือศัตรูของเราจะแข็งแกร่งเวลาคิดก็มีน้อยลงพวกออร์คนั้นเนี่ยจะถือโล่
เออ อ่ะ
โอ้
เออ
อะไรมันมากมายมหาศาลขนาดนั้นเนี่ยแต่เราเนี่ยก็สามารถผ่านมาได้แบบห้าดาวเว้ยคุณอาร์ตเฮ้ยคุณอาร์ต
เป็นไง ว่าไง
มันยังไม่จบว่ะคุณอาร์ตคุณดูด้านขวาคุณเห็นนี่ไหม
อืม
Drastic Step Campaign
เอาว่ะ มันไม่จบ
อีกทั้งหมดเนี่ยห้าด่านอย่างนั้นเหรอเอาละก็เรียกได้ว่านะฮะเหมือนจะจบแต่มันก็ยังไม่จบครับมีอีกทั้งหมดห้าด่านด้วยกันถ้าคุณผู้ชมนั้นเนี่ยอยากให้พวกเรานั้นทรมานเจ้าพวกออร์คกันต่อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะและเดี๋ยวเรานั้นจะมาลุยกันต่อเอาละสำหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อนไปก่อนนะบายจ้า